โอ้บ่หลายจังไหนนี่ <laughs> ทำนี่ก็สินะ
เอานักตัวละใบไม้ไผ่กูอ่อนโหนดโหนด
เอา
ป้าหวี
ขายบ่
ไปแหย่ไข่มดแดงมา
เอาตัวบ่เตรียมอันนี้ไปนำจะเป็นแม่เป่งเบิดพอแห้งแล้วนะ
เอามาปล่อยหมดซะนี่ซะนะ
เดี๋ยวมันไต่ขึ้นต้นไม้เอง
หลังจากฤดูใบไม้ผลัดใบ มีฝนกระหน่ำลงมา ก็ได้เวลามดแดงที่จะวางไข่แล้ว
นี่
วิธีสังเกตรังมดแดงว่ารังไหนมีไข่หรือไม่มีนั้นไม่ยาก สำหรับรังที่มีไข่นั้นจะมองดูแล้วมีน้ำหนัก เวลาลมพัดก็จะดูหน่วงๆ แต่สำหรับรังไหนที่ไม่มีไข่ เวลาลมพัดมาก็จะปลิวตามลมเบาๆ
ไข่ฝากนะ
สำหรับไข่ฝากนั้น ชาวบ้านไม่นิยมไปรับประทานเพราะว่าไข่เล็ก
สำหรับไข่เล็กๆนี้ เรียกว่าไข่ฝาก ชาวบ้านจะไม่นิยมนำไปรับประทานเพราะว่าไข่มันเล็กฮะ
ซึ่งไข่ฝากนี้ก็จะฟักออกมาเป็นตัวมดแดง ซึ่งทำหน้าที่เป็นมดงานหาอาหารและก็เป็นมดพยาบาลที่คอยปกป้องดูแลไข่ใหญ่ของนางพญา ส่วนที่จะนำมารับประทานก็คือไข่เม็ดใหญ่หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าไข่เต่งนั่นเอง
ไข่ใหญ่
ไข่เม็ดใหญ่นี้ก็จะเจริญเติบโตกลายเป็นนางพญามดหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าแม่เป้งนั่นเองฮะ ไข่ของมดแดงนั้นสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายชนิด ทั้งแกง ทอดและ ทำลาบหรือก้อยไข่มดแดง จะมีรสชาติหวานมัน ถ้าผสมแม่เข้าไปด้วยก็จะออกเปรี้ยวนิดนึงฮะ นอกจากไข่มดแดงที่เป็นอาหารของคนแล้ว ตัวแม่มดแดงเองก็เป็นประโยชน์กับเกษตรกรอีกด้วย
มดแดงนั้นสามารถช่วยกำจัดเพลี้ยได้ฮะคุณผู้ชม พืชผลทางการเกษตรของเกษตรกรที่มีเพลี้ยหรือแมลงลงก็จะ นำมดแดงมาปล่อยฮะ เพื่อให้มดแดง กินเพลี้ยนั่นเอง
อาหารที่ทำกินในวันนี้ก็เช่นเคย คือผลิตผลทางการเกษตรและอาหารจากธรรมชาติ นั่นก็คือไข่มดแดง ก้อยปลาดุกย่างใส่มะม่วงและ ก้อยไข่มดแดงหรือยำไข่มดแดงสำหรับอาหารเที่ยงของคนนอนนาในวันนี้ ขอขอบคุณอาหารจากธรรมชาติ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องคนจรจัด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่จรนะฮะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า